สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนเนาะครับเนาะครับ มื้อนี้เซียงยากะมีแนวทางนะครับเนาะจากลาวพัฒนานะครับมื้อนี้เป็นวันพุธ วันพุธที่9แล้วครับวันพุธที่9เนาะ ครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ งวดวันจันทร์ลาวพัฒนาครับ ของเซียนนอนนากะ เข้ารูดเนาะครับเนาะ ครับตัว เด่นตัวเจาะมาให้กับว่าเขานะครับเนาะ ก็ พลาดไปครับหลุด ครับ แนวทางของเซียนนอนนาก็มาอีกตามต่อละครับตามต่อของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ งวดวันที่9 วันที่9สิงหา66แล้วครับ ต่อนะครับเนาะเป็นของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับแนวทางมีแบบใดเนี่ยก็สิได้ลงใน FC เบิ่งล่ะครับ แนวทางของเพิ่นครับ เพิ่นมาตัวใดแน่ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามน้องครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ วันที่9แล้วครับวันนี้ครับ วันพุธที่9แล้วครับ มีพุธ ที่9เนาะครับเนาะ ครับ เป็น ชุดที่แรก ชุดวันจันทร์ก็ ไปลูดเขานะครับเนาะลูดเขา เพิ่นให้วิ่งลูดกับเขาเนาะครับเนาะ ครับ ต่อครับงวดนี้ครับ เป็น เพิ่นให้วิ่งลูดมาคือเก่าล่ะครับครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ วันที่9นะครับเด้อ9สิงหาคม66ล่ะครับ ครับมีลาวแน่มีรัฐบาลแน่ของเซียนนอนนาครับเพิ่น เพิ่งปล่อยเนาะครับเนาะเป็น งวดแรกของเพิ่นแหละครับของเซียนนอนนาที่เพิ่งปล่อยเลขรัฐบาลไทยนะครับเด้อ อันนี้เป็นลาวครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับจะสับสนกันครับ งวดวันที่ นะครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ งวดวันที่9ครับ พุธที่9ครับพุธที่9ครับเพิ่นให้มากกะวิ่งลูดแล้วครับ ลูดเลยเด้อครับเด้อลูด บ่ต้องวิ่งแล้วครับลูดเลย เด็กลูดเพิ่นเข้าดีครับ ลูดครับ6กับ3ครับเพิ่นให้ลูด6กับ3งามๆครับงวดนี้ลูดเลยครับ มักตัวใดก็จัด ขัดกับพานไปเลยครับ6กับ3มันจับคู่มาให้ก็บ่ได้หลายตัวหรอกครับ ถ้าว่าเลข3ตัวเพิ่นก็บ่ให้มาเนาะครับเนาะ รูดไปเลยครับรูด6แล้วครับเนาะ เอาถึงแต่16ไปละครับไป16ครับตัวเน้นตัวเจาะเพิ่น ตัวมักเพิ่น63ครับ มักน้ำเพิ่นก็จัดไปเลยครับถ้าคัดกับพานครับพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะ64ครับ พอได้ค่ารถให้ลูกไปโรงเรียนครับ64 8 86เหรอครับ86เนาะครับ86 64 86 34ครับ34ครับ34 34 83รูด3กับ6เหรอครับ83 83 83 83นะครับเด้อครับ83ครับ มี32 23 23เนาะครับเนาะ23 23ครับ6 6 6 6 6ที่นี่ครับ76ครับ76 76 62มักไผมักมันเนาะครับเนาะ62ครับ66เหรอครับ666ครับเนาะ66ครับ เป็นของเซียนนอนนาแหละครับ งวดนี้งามๆเลยครับ เซียนนอนนารูดเลยครับรูด6กับ3เลยครับเด้อ เพิ่นเน้นให้กลมมาให้6ตัวเดียวโคโล เอา6ครับ3นี่เป็นตัวรองนะครับเนาะครับรองไว้ครับ ครับจับมาให้ ผมให้กับ2 3นี่ครับ งามๆของเพิ่นครับเลข3ตัวเพิ่นบ่จับเด้อครับเด้อจับในวงนี่แหละครับ จับในตารางนี่เลยครับเด้อครับ66ครับของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ครับ ครับเป็น สูตรล็อกสูตรหยังเพิ่นก็ดีมาตลอดครับ เพิ่นเพิ่งปล่อยเด้อครับเด้อ ติดตามให้เพิ่นนำครับ ของช่องเชียงยาพาเลาะล่ะครับ เซียนนอนนาปล่อยชุดแรก งวดแรก ของรัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทย เลขเพิ่นก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณล่ะครับ บวกเลขขอนำปู่ตาผ้าขาวแน่ครับ เพิ่นนอนอยู่ทุ่งอยู่ท่าเนาะครับเนาะ ครับ เซียนนอนนาล่ะครับ ฉายาของเพิ่น นอนแต่อยู่ทุ่งครับ ปวดแข้งปวดขาเพิ่นก็อยู่นอนอยู่นาล่ะครับ เพิ่นไปไสบ่ได้ครับ ครับ เซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ฝากเซียนนอนนาไว้นำครับ สูตรเลขของเพิ่นครับ ของเพิ่นเป็นสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ก็มาเบิ่งนำกันครับ ที่นี่ เบิ่งชัดๆ เลยครับ มักกะจัดเด้อครับเด้อ ขัดกะผ่าน ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางแหละครับ เป็นเพียงแนวทางเสนอครับ คมตัวเดียวครับ คม 32 ครับ 2332 เนาะครับเนาะ 16 63 64 86 34 83 23 76 62 66 ครับ ครับ รูดเลยครับ รูด 6 ครับ ครับ รูด 6 ไปเลยครับ สำหรับเซียนนอนนาครับ เน้นมา เน้น 6 อย่างเดียวครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ขอให้เอฟซีมื้อแลงนี่โชคๆ หมานๆ ครับ เงินไหลนองทองไหลมาเด้อครับเด้อ ครับ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเชียงยาไว้นำเด้อครับเด้อ ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ กดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ เชียงยาก็สิได้หาคลิปงามๆ มาให้เบิ่งครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ